สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเปิด แบ่งปันพระนะครับผม แบ่งปันพระนะครับผม เป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมสำหรับ พี่ๆท่านใดนะครับผมที่ สนใจนะครับผมก็ สอบถามได้นะครับผม สอบถามราคากันเข้ามาได้เลยนะครับผม นี่ก็จะเป็น เหรียญนะครับผม หลวงพ่อพัฒน์นะครับผมอ่า รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผม เนี่ยนะครับ เป็นเนื้อ เป็นเนื้อชุบทองคำนะครับเนื้อชุบทองคำ นะครับผม สวยๆเลยนะครับรายการที่ เก้าจุดหนึ่ง นะครับผม สำหรับเหรียญนี้ก็เป็น รุ่นนี้นะผมก็กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้นะครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผม จะชอบแบ่งปันนะครับผม ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญรูปไข่นะครับผม ส่วน เหรียญเสมาก็มีนะครับผมนี่นะครับ เหรียญเป็นรูปเสมานะครับผมเป็นเนื้อเดียวกันนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อชุบทองคำนะครับผมเนื้อชุบทองคำนะครับ นี่นะครับ สำหรับ เหรียญรุ่นนี้ ผมก็มีอยู่หลายรายการอยู่นะครับ เนื้อนี่ก็มีนะครับ นี่ครับ เนื้อ สาม เค นะครับอันนี้เป็นเนื้อ สาม เค เนื้อ สาม เค นะครับ สวยๆนะครับ ต่อมานะครับผมก็เป็น เหรียญลงยาแดงนะครับผมเป็นเนื้อ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อกระไหลกระไหลทองนะครับผมกระไหลทองยาแดงนะครับ กระไหลทองยาแดงนะครับผม เนี่ยครับ สวยๆเลยนะครับผม สำหรับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับผม นี้เพิ่งเป็นไลฟ์แรกนะครับผม เพิ่งเคยไลฟ์เป็นครั้งแรกนะครับ ผมจะให้ดู เหรียญนะครับผมสำหรับ รายการต่อมานะครับผมเป็น เนื้อทองแดงนะผมเนื้อทองแดงลงยาฟ้านะครับผมเนื้อทองแดงลงยาฟ้านะครับ นะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกราคาอีก เช่าซื้ออีกทีนะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจจะแบ่งปันนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับผมให้ให้ดูก่อนนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็น แบ็คโรเดียมนะครับผมแบ็คโรเดียมเนี่ยครับ เนื้อแบ็คโรเดียมนะครับผม สีดำนะครับผม จีวรทองนะครับ ต่อมานะครับผมก็เป็น รองท็อปก็ว่าได้นะครับผมนี่อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับผมเนื้อเงิน ครับเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน เนี่ยครับผมหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม กำลังเป็นที่นิยมนะครับผมสำหรับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ นะครับผม ต่อมาเป็นเหรียญเสมานะครับผมนี่ครับ เหรียญเสมาลงยาจีวรนะครับ อ่านี้น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับผมเนื้อทองทิพย์ลงยาจี ลง ยา จีวรนะครับ เหรียญเสมานะครับผม รายการต่อมานะครับผมนี่ก็น่าจะเป็น เหรียญอ่าเนื้ออัปปาก้านะครับผมเนื้ออัปปาก้าผิวลุ้งนะครับผมผิวลุ้งนี่ครับ สวยๆเลยครับ นี่นะครับผม แบบนี้นะครับผมก็แบ่งปันอยู่ที่ ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม นะครับผมก็เป็น เหรียญนะครับผม เสมานะครับ ผิวลุ้งเหมือนกันนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับผมเนื้อทองทิพย์ นะครับผมก็ขอสวัสดีนะครับผม พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะผมที่เข้ามารับชมนะครับผมอันนี้เพิ่งเป็นรายแรกนะครับผม ซึ่งอยากจะนำเสนอนะครับ นี่นะครับผม นี่เป็นเนื้อ ทองทิพย์ลงยาจีวรนะครับผมก็มีนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมมี หลายรายการนะครับผม นี้หลวงพ่อรวยก็มีนะครับ ครับผม วันนี้ก็มาดึกหน่อยนะครับ ลองไลฟ์นะครับผมลองไลฟ์ นี้ หลวงพ่อรวยนะครับผมปีหกห้านะครับผม สำหรับนะครับผมเหรียญนี้ก็เปิดให้เช่านะครับผมใน ในราคาแบ่งปันนะครับผมเหรียญละ เหรียญละห้าสิบบาทนะครับผมเอ้ยพูดผิดนะครับผมเหรียญละเจ็ดสิบบาทนะครับผม นี่นะครับ ส่องให้ดูนะครับ อันนี้นะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผม เหรียญละเจ็ดสิบบาทนะครับผมเหรียญละเจ็ดสิบบาท สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจก็ พิมพ์ปิดมาได้เลยนะครับผม นะครับผม เหรียญละเจ็ดสิบบาทนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับผมเหรียญละเจ็ดสิบบาท ในการต่อมานะครับผม ครับ เป็นนะครับผม เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นะครับ โอ้โหครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับผมก็เป็น รุ่นนะครับผม ราชาพยัคฆ์นะครับผมนะครับราชาพยัคฆ์นะครับผม รายการที่สิบห้านะครับผมสำหรับเหรียญนี้ก็แบ่งแบ่งปันให้เช่านะครับผมในราคานะครับผม ในราคาเหรียญละ เจ็ดสิบบาทนะครับผมเหรียญละเจ็ดสิบบาทนะครับผมถ้า ท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับผม ติดต่อมาได้เลยนะครับผมทางไลน์นะครับผมซึ่งผม ก็ ก็มี คอมเมนต์ไว้นะครับผมทางไลน์นะครับผมติดต่อมาทางไลน์ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ครับรายการต่อมานะครับผมก็เป็น อ่า หลวงพ่อพัฒน์นะครับผม ราชาพยัคฆ์นะครับผมรายการที่สิบห้าเหมือนกันนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับผมก็ แบ่งปันให้เช่านะครับผมในราคา เจ็ดสิบบาทนะผมเป็นเนื้ออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ลงยาจีวรนะครับผมในราคาเจ็ดสิบบาทนะครับผมท่านใดสนใจก็ พิมพ์คำว่าปิดหรือติดต่อทางไลน์ได้เลยนะครับผมทางไลน์ที่ผมคอมเมนต์ไปนะครับ ต่อมานะครับผมก็เป็น เหรียญนะครับผมลงยาจีวรนะครับผมขอบเขียวนะครับผม รุ่นราชาพยัคฆ์นะครับผมรายการที่เก้านะครับผมของหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมสำหรับเหรียญนี้ก็เปิดแบ่งปัน ในราคาเจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทลงยาจีวรสวยๆเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับผม สำหรับเหรียญนี้นะครับผม ก็เปิดแบ่งปันนะครับผมผมเมื่อกี้น่าจะบอกราคาผิดนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะผมเปิดแบ่งปันนะครับผมในราคานะครับผม เก้าสิบบาทนะครับผมในราคาเก้าสิบบาทนะครับผม นี่ครับ มีนะครับผมมี นี่ครับ มีเก้าสิบบาทนะครับผมลงยาเขียวแล้วก็ ขอบข้างไม่ลงยาเจ็ดสิบบาทนะครับผม พระราคาหลักสิบนะครับผมต่อมานะครับผมเป็น รายการลงยาแดงนะครับผมรายการลงยาแดงนะครับผมรายการที่สิบสามนะครับผม รายการที่สิบสามนะครับ ลงยาแดงนะครับผม เนี่ยครับ อย่างนี้นะครับผมก็ ปล่อยเช่านะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ อันนี้เปิดแบ่งปันนะครับผม เหรียญละนะครับผมเหรียญละ นี้ผมเอา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับผมเหรียญนี้นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับท่านใดที่ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับผม ราชาพยัคฆ์นะครับผม นี้แบ่งปันนะผม เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม ต่อมานะผมก็เป็น ลงยาแดงเหมือนกันนะครับผม รายการที่สิบนะครับผมนี่รายการที่สิบ นี่นะครับ อันนี้นะครับผมเป็นหน้ากาก หน้ากากทองคำนะครับผมอันนี้ก็ เปิดแบ่งปันเหมือนกันนะครับผมเหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม แล้วผมเลขสองหก สองหกสองแปดห้านะครับผม เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมานะครับผมเป็น รายการนะครับผม เนื้อนะครับผม นี้น่าจะเป็น เนื้อทองทิพย์นะครับผมลงยาจีวรนะครับผม เป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมที่กำลังนิยมกัน ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ เลขนะครับผม สี่เจ็ดเก้าแปดแปดนะครับผมเลขสวยนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับผมก็เปิด แบ่งปันนะครับผมในราคา ในราคา ราคาเท่าไหร่ดีเหรียญนี้ ก็ ราคาหนึ่งร้อยบาทแล้วกันนะครับผมเหรียญนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับผม เนี่ยครับ สวยนะครับ ครับสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับผมก็เป็นรายการนะครับผม รายการ เนื้อทองทิพย์เหมือนกันนะครับผมเนื้อทองทิพย์นะผมลงยาจีวรนะครับผมทองทิพย์ลงยาจีวรนะครับ นี่ครับผมก็ เปิดให้เช่านะครับผม เปิดให้เช่านะครับ ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาท นี่นะครับผมสวยๆเลยนะครับผม นี่ครับผมพระราคาหลักร้อยแต่สวยขนาดนี้ครับผมเดี๋ยวนี้ ดูเลขนะครับผมว่าเลขอยู่ อ๋อเลขน่าจะบังนะครับผมโดนบังนะครับ นี่นะครับผม พระหลักร้อยนะครับผม เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมค่าจัดส่งหกสิบบาทรายการแรกนะครับผมต่อไปก็ รายการต่อไปส่งฟรีนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็น อ่านี้น่าจะเป็นเนื้อ เนื้อทอง ทองทิพย์นะครับผมผิวลุ้งนะครับผมทองทิพย์ผิวลุ้งนะครับผม นี่ครับจมูกสวยนะครับจมูกสวยครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมก็ ก็ปล่อยให้เช่านะครับผม ในราคานะครับผม เอา ผมเอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ครับอันนี้นะครับผม เอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ถูกถูกกันไปเลยนะครับผม รายการที่สิบหกนะครับ นี่ครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมพิมพ์ปิดได้เลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท รายการต่อมานะครับผมก็เป็น เป็นเนื้อ เป็นเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อ ทองทิพย์เหมือนกันนะครับผม ลงยาจีวรนะครับผมผิวลุ้งนะครับผม รายการนี้นะครับผมก็ ปล่อยให้เช่านะผมในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทของเหรียญนี้เอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมานะครับผม ก็เป็น เหรียญนะครับผมเหรียญ เสมานะครับผมลงยาจีวรนะครับเสมาลงยาจีวรนะครับผม สำหรับเหรียญนี้นะครับผมก็ ไปเช่านะผมในราคา เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเหรียญละหนึ่งร้อยบาท ต่อมานะครับผมเป็น รายการ เป็นรายการเนื้อ หน้านี้น่าจะเป็น อัลปาก้านะครับผมเนี่ย นี่น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผม อัลปาก้า ผิวลุ้งนะครับผมอัลปาก้าผิวลุ้งอันนี้ก็ ราคานะครับผมเหรียญนี้ก็ปล่อยเช่าในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ เนี่ยครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับผมทองทิพย์ ลงยาจีวรนะครับผมผิวลุ้งนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับผม สวยแบบนี้นะครับ เหรียญละนะครับผม สวยแบบนี้เอาเหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมเอาเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ท่านพี่ๆท่านใดเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ สอบถามมาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการนะครับผม เนื้อทองทิพย์นะครับผมลงยาจีวรนะครับผมสำหรับ เหรียญนี้นะครับผมก็ ไปเช่านะครับผม ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาท ก็คือทองทิพย์ลงยาจีวรนะครับผม ต่อมานะผมก็เป็นเนื้อ ทองทิพย์ลงยาจีวรเหมือนกันนะครับผมสำหรับเหรียญนี้ก็ ปล่อยเช่านะผมในราคา หนึ่งร้อยบาทนะเหมือนกันนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นรายการ นี้น่าจะเป็น เนื้อ ทองทิพย์นะครับผมลงยาจีวรนะครับผมเป็นเหรียญเสมานะครับผมผิวลุ้งนะครับ ผิวลุ้งนะครับผมอันนี้ก็ ปล่อยเช่านะครับผมในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเหรียญนี้ครับ สนใจสอบถามได้นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นรายการทองทิพย์ เหรียญลูกไข่นะครับผมลงยาจีวร สำหรับเหรียญนี้นะครับผมก็ ปล่อยเช่านะผมในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ต่อมานะผมเป็นรายการ น่าจะเป็นอัปปาก้านะผมอัปปาก้าผิวลุ้งนะครับผมอัปปาก้าผิวลุ้ง สำหรับเหรียญนี้นะครับผมก็ปล่อยให้เช่านะครับผมในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสนใจทักมาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมก็เป็นเนื้ออัปปาก้าลูกเหรียญลูกไข่นะครับผมผิวลุ้งนะครับผมอันนี้นะครับผมก็ปล่อยให้เช่านะครับผมในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ดูเลขโค้ดซะหน่อยนะครับ นี่นะครับเลขโค้ด สามเก้าศูนย์หกแปดนะครับผม สามเก้าศูนย์หกแปด นะครับ สามเก้าศูนย์หกแปดนะครับผม สำหรับเหรียญนี้นะครับผมก็ ไปให้เช่านะผมในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นรายการ นะครับผมเนื้อชุบทองคำนะครับผมเหรียญเสมานะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับผม ก็ปล่อยให้เช่านะครับผม ปล่อยแบ่งปันให้เช่านะครับผม แบ่งปันในราคา นี่เอา สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม เนื้อทองชุบนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็น เนื้อ ชุบทองเหมือนกันนะครับเนื้อชุบทองเหมือนกันนะครับผมสำหรับเหรียญนี้ก็ แบ่งปันนะครับผมให้เช่านะครับผมในราคาสามร้อยบาทนะครับผมในราคาสามร้อยบาทสนใจก็ ติดต่อได้เลยนะครับผม สามร้อยบาทนะครับผมเหรียญนี้ ต่อมานะผมเป็น รายการเนื้อ สาม เค นะครับผมเนื้อ สาม เค นะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับผมก็ แบ่งปันนะครับผมแบ่งปันให้เช่านะครับผม ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทสำหรับเนื้อ สาม เค นะครับผม พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาทาง ได้นะครับผมทางไลน์ได้เลยนะครับผม รายการต่อมานะครับผม นี่ครับผม รายการต่อมาเป็นเนื้อ กะไหลทองลงยาแดงนะครับผมเป็น สวยมากนะครับผมเหรียญนี้ผมชอบมากนะครับผม กะไหลทองลงยาแดงนะครับผมสำหรับ เหรียญนี้นะครับผมผมก็ แบ่งปันให้เช่านะครับผมในราคา หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผม กะไหล ทองลงยาแดงนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหรือพี่ๆเพื่อนๆท่านใดมี จะแบ่งปันให้ผมเช่าผมก็รับนะครับผม ส่งรูปทางไลน์ได้เลยนะครับผม แบบนี้ผมรับนะครับผม รับหมดนะครับผม มาชมรายการต่อไปดีกว่าครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะผมลงยาฟ้านะผมเนื้อทองแดง ลงยาฟ้านะครับผม อันนี้ก็ แบ่งปันให้เช่านะครับผมเหรียญละ เหรียญละนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะผมเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาท นี่ครับเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทนะผมแบ่งปันให้เช่านะครับ รายการต่อไปนะผมเป็นเนื้อ แบล็คโรเดียมนะผมแบล็คโรเดียม นะครับผม นี่นะครับแบล็คโรเดียมนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผม ก็แบ่งปันให้เช่าเหมือนกันนะครับผมแบ่งปันให้เช่านะครับผม ในราคานะครับผมในราคา นี้สวยนะครับ อันนี้แบล็คโรเดียมนะครับผมแบ่งปันให้เช่านะครับผม ในราคา เท่าไหร่ดีครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจนะครับผม สอบถามได้นะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ชมรายการต่อไปเลยนะครับผม รายการต่อไปนะครับผมก็จะเป็น เนื้อเงินนะครับผมเป็นนี้เป็นท็อปสุดที่ผมมีนะผมเป็นเนื้อเงินนะครับผม สำหรับเหรียญนี้นะครับผมก็ จะแบ่งปันนะครับผม แบ่งปันให้เช่าบูชานะครับผม ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาท หรือพี่ๆท่านใดมีจะ แบ่งปันให้ผมเช่าบูชาก็ได้นะครับผม เหรียญนี้นะผมผมปล่อยให้เช่าบูชานะครับผมในราคา หนึ่งพัน แปดร้อย บาทนะผม หนึ่งพันแปดร้อย บาท พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ แคปรูปนะผมแคปรูปแล้วก็ ทักมาทางไลน์ได้เลยนะครับผมตามราคาที่ผมระบุไว้นะครับผมแต่ราคานี้ ก็จะ ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะครับผมเพราะว่าราคาพระจะมีการ เปลี่ยนแปลงขึ้นลงอยู่ทุกวันนะครับผมราคาอาจจะไม่ได้ตามนี้นะครับผมถ้าถ้าเวลานานไปกว่านี้นะครับผมเพราะว่าราคามีขึ้นมีลงอยู่ตลอดเวลานะครับผมอาจจะถูกกว่าเดิมหรือแพงกว่าเดิมก็เป็นไปได้นะครับผมสำหรับ ราคาพระนะครับผมแต่ณในวันนี้นะผมก็จะขาย แบ่งปันให้เช่าในราคาตามที่ ผมระบุก่อนหน้านี้นะครับผม ครับสำหรับ ไลฟ์นี้นะครับผมก็เป็นไลฟ์แรกนะครับผมก็ ขอขอบคุณนะครับผม ทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับผมขอขอบคุณมากนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาไลฟ์แบ่งปันกันเรื่อยๆนะครับผมในราคา ที่ ถูกนะครับผมในราคาที่ถูกแล้วกันนะครับผม ถูก เป็นราคาแบ่งปันนะครับผม สำหรับไลฟ์นี้เดี๋ยวผมก็จะขอ ลงไลฟ์แล้วนะครับผม เอาไว้ เจอกันใหม่นะผมในไลฟ์หน้านะครับผมสำหรับ ไลฟ์นี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับผมสำหรับไลฟ์นี้ก็ สวัสดีครับ